นะแต่ถ้าเราเป็นคนใจเย็นๆรอคอยได้เนี่ยนะครับนะผมคิดว่าปีนี้เนี่ยแบงก์ฟื้นแน่ๆเรื่องของตัวความผันผวนที่เกิดขึ้น event risk ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเฟดขึ้นดอกเบี้ยเรื่องของรัสเซียยูเครนเรื่องเงินเฟ้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยหรือเรื่องโควิดในบ้านเราเองก็ตามเนี่ยถ้าผ่านความผันผวนตรงนี้ได้เนี่ยใน long term แล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างก็ต้องกลับเข้าสู่ fundamental ของตัวเอง ซึ่งตรงนี้เราบอกว่า fundamental ของแบงก์เองถือว่าค่อนข้างจะถูกมาก ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนว่าถ้าถือยาวเราไม่ได้สนใจระยะสั้นๆ คือไม่ mark to market อ่ะก็ถือได้
อืม
แต่อย่างที่เมื่อกี้คุณยุทธนาพูดอยู่คำหนึ่งก็คือว่าเชื่อว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัว เพราะฉะนั้นตัวนี้คือคำพูด wording สำคัญ keyword นะครับถ้าเศรษฐกิจไม่ได้ฟื้นตามที่เราประเมิน อาจจะต้องประเมินใหม่นะครับนะว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
หรือมีโรคระบาดตัวใหม่เข้ามา ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าลักษณะของตัวเหตุผลที่เราถือเนี่ยมาจากอะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมวันนี้เนี่ยผมคิดว่าถือได้นะโดยเฉพาะ sector นี้มีปัจจัยผลักดันหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของเศรษฐกิจฟื้นนะครับ bond yield ปรับตัวสูงขึ้นทิศทางดอกเบี้ยก็ปรับตัวได้ดีขึ้น แล้วก็ valuation ที่ถูกด้วยนะเพราะตัวนี้เองก็ถือว่าน่าสนใจถ้าย่อลงมานะครับ